เฮลโล สบายดีสบายดีทุกคนเลยเนาะ ตอนนี้สาวฟาร์มเองกับซีพาทุกคนไปเที่ยวชมในตัวบ้านเนาะยามแลงทุกคนเอ้ยตอนนี้ก็คือตอนแลงเนาะ ตามมาเลยว่าสาวฟาร์มสิพาทุกคนไปไสกันแด่เนาะ อันนี้ก็เปลี่ยนเส้นทางใหม่เนาะ มือช่วยนี่ก็ย่างไปทางเส้นนั้นบัดนี้สิมาทางเส้นนี้ว่ามีหยังแด่ นี่เลย อันนี้นี่ก็คือน่าสิเป็นเส้นทางหลักเนาะทางเส้นนี้ก็ นี่เป็นเส้นทางหลักพี่น้อง ขี่รถเที่ยวไปเที่ยวมาเนาะแต่ละซอยก็สิออกมาทางเส้นนี้แหละ ตะเวนกำลัง ค่อยค่ำลงแลงเนาะตะเวนกำลังตกดิน ไปทางนี้ก็สิเข้าไปใน เส้นทางใหญ่เนาะในตัวเมือง ส่วนไปทางนี้ก็แม่นทางเส้นทางไปในหมู่บ้านเนาะจะมีแยกซ้ายแยกขวาแยกเข้าแต่ละซอย นี่ มักเผ็ดพี่น้อง นี่ มักเผ็ดออกจากนี้เลย มักฮุงแด ป้าโถมักฮุงซีมากโคตรงาม ออกมาจากต้นอันนี้ ตะเวนก็ตกดินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น้องไมกิ้งสิไปไสนี่ สิไปไส ไปยังนี่ นำผู้นั้นไปผู้ใด นี่เลยอันนี้เนาะ เมืองหินบูนบานต้อนน้อย สาวฟาร์มก็คือว่าเป็นบ้านกลางมาโดยตลอด ได้ยินเขาจะว่าบ้านกลางบ้านกลางจริงๆเราซื้อบ้านต้อนน้อยเนาะ เดี๋ยวตามไอเพิ่นเบิ่งลาสิพาไปไส กะเลาะเบิ่งหมู่บ้านเส้นเก่าเส้นเคยเนาะ ยามแลง ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงแลงเนาะ คันถ้าเป็นบ้านสาวฟาร์ม5 โมงยังแจ้งๆอยู่เนาะแต่มาทางนี้5 โมงก็ค่ำมืดไปละ นี่ โอ้ค่ำแล้วนี่เปิดแฟลชอัตโนมัติแล้ว <laughs> ย่างเข้าไปเบิ่ง ว่าเพิ่นว่าไอ้เพิ่นว่าสิพาไปเบิ่ง ปูนเบิ่งทรายเนาะสิเขาเจ้าสิเทพื้น <laughs>
มีอัน
ไม่กิ้ง ย่างเขาวัดเป็นยะวาลิ้นเลยเนาะ มือช่วยนี่ก็มาบัดนี้ก็มานี่หน้าสีออกดำๆเด้ สาวฟาร์มกับบ่มีหอดสีปากบ่ได้ทาลิปเบิ่งน้องไม่กิ้ง <laughs> แดงจึงครึ่งอยู่บ่ลบเนาะ กะทางนี้เบิ่งพี่น้องย่างไปย่างมาเนาะเขาเจ้าก็เอาให้ไอ้เขินเขาเจ้าแลกเปลี่ยนของกันได้เนาะยังแลกเปลี่ยนของกันอยู่ เอาอันนั้นอันนี้มาแลกเปลี่ยนกันเนาะพี่น้อง กะสิแตกต่างจากแถวบ้านสาวฟาร์มเด้เนาะเล็กๆน้อยๆแต่บางอันก็สิคล้ายคือกันอยู่ พูดอะไรหน่อยสิคุณ
พูดอะไร
เดินสวยๆแบบนั้นไม่ได้พูดหน่อย <laughs> มืดจึงกึงอยู่
ทำไมมันมัวจัง
<laughs> มันค่ำแล้วตะเวนตกดินแล้วมันก็เลยมืด อันนี้บ่ที่ อันนี้แม่นคันรถนึ่งแม่นว่าไอ้เพิ่นนี่ หินกับทราย รถนึ่งนะ แล้วก็สิมีปูนอยู่หั่น นี่เดี๋ยวซาฟาร์มสิพาทุกคนมาเบิ่ง นี่เลย ก็สิมีปูน50กระสอบ เขาเจ้าก็สิเทพื้นตัวนี้นี่แหละพี่น้องนี่ เทไปจำพุ่นเลยเนาะ ไม่กิ้งอันนี้แม่นยัง ภาษาอิวเมียนแม่นยัง ภาษาลาวดิ ไม่กิ้งหูยังแด <laughs> ไปถามเบิ่งไอ้เพิ่นดูแม่นยัง ไอ้เพิ่น อันนี้แม่นยังอันนี้น่ะอันตังอยู่หั่นน่ะ แม่น ฮะ โอง
ระวังงัวโคมเด้อ
อุ้ยอุ้ยไม่กิ้งเข้ามา
ระวังงัวส้นได้ อันนั้นโป่งเวลากระเจ้าอัน
โป่ง
เวลาตอนแรกมาค่ำมาหรือว่าตอนเช้ามาครูบาเพิ่นก็มาตีโป่งปุ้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 ง
โป่ง
โป่ง ตั้งโป่ง
จื้อไว้ไม่กิ้งโป่ง <laughs> กลับนะ มาเลาะมาเบิ่ง อันนี้แม่นยังไอ้
อันนี้เป็นห้องการ
อ๋อห้องการ
สำหรับประชุมชาวบ้านมีเรียกมีงานต่างๆหรือว่ามีอย่างมาประกาศมีเรื่องมีเรื่อง
ห้องการบ้านเนาะอันนี้ บอนประชุม บอนชุมนุมกัน
สังเกตขึ้นมาถนนหนทางที่บ่ค่อยมีอัน บ่ค่อยมีอันนะบ่ค่อยมีขี้เหงื่อเพราะว่าเขาเจ้าอนามัย
อนามัยตอนรับเนาะ
อนามัยเรียกรวบ
ตอนรับบุญ ซ่องฝากฟังกับสิมีหัว
จุ เฮ็ดเข้าไป
เอาเพื่อให้ไปให้นะ ก็จะเอาให้ไอเฟิร์นแต่ว่าสร้างฟาร์มกับน้องมิกิ้งเมื่อวันนี้ก็สิกินเลย พูนพี่น้อง เลาะตั้งแต่ตะเวนยังบ่ตกดิน ตอนนี้มืดสนิทแล้ว <laughs> เมื่อกี้ไปทางใด
ทางเขาทางใดหนูบู ทางนี้
ไปทางใดจื้อใดบ่บ่แม่นได้ <laughs> ทางนี้ ไปทางนี้เด้
ก็ฮ้อนก็ตามเลย
นี่ กำลังย่างกลับเฮือนไอ้เพิ่น มาตั้งแต่ ตะเวนบ่ทันตกดินวันนี้มืดครึ้ม ใส่แฟลชโทรศัพท์นี่แหละนะ เป็นทางย่าง ดอกอันใดอ่ะ เด้ กลางคืน ไม่กิ้ง เข้าจองไม่กิ้งว่าสั่น เด้
ดอกไม้นะ
<laughs> ดอกไม้จองไม่กิ้ง บ่แม่นตัวนี้ไม่กิ้งผิดอีกได้ นี่ กำลังสิกลับเฮือนพากันอาบน้ำอาบในแล้วก็กินข้าวนอนนะ
แหน่เขาไปตัวนี้เขาบ่บอกแม่
เอ้ยฟาร์มจื้อผิดเอ้ยฟาร์มเข้าโทษ
บอกหาหลัก
เอาทึกแล้วสำบ่
ตอนนี้ดอกนะ
โอ้แม่นละนี่ มัน มาเห็นมันนี้แล้วกับแม่นละนี่ <laughs> ก็ให้เพื่อนแต่ว่า <laughs> สาวฟาร์มสิกินแล้ว เมื่อกี้เขายังมาจอง <laughs> เอาละ ไม่กินกระทะแล้ว
จ้าเอ
นี่โอ้ เห็นไหม ซี่คืออยู่เฮือนเจ้าฟาร์มเลยเนาะ ว้าว ไม่กินนั่งเบิ่งแล้ว
เดี๋ยว
แซ่บขนาดเลย อ่ะ ชิมเบิ่ง
โอเคตอนนี้มะคุกกระแสแสบเนาะน้องไม่กินก็ขอตัวไปกินน้ำไอ้ฟาร์มก่อน สำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้เนาะ ตอนนี้ก็ขอตัวไปกินมะคุกก่อนละ
บ๊ายบาย สบายดี
สิให้ไพ่เอาลงให้แป้งเอาลงให้เด้อเป็ดนี่ เฮ็ดแน่นี่ลงเส้นให้กุ้งอะไร